จังหวัดจันทบุรีจัดคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ บริการวิชาการครบวงจรเพื่อเกษตรกรในพื้นที่ นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ที่วัดสะบาบตำบลคลองนารายณ์อำเภอเมืองจันทบุรี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่น และประชาชนเข้าร่วมอย่างคับคั่ง นายธัญสิทธิ์ ชาติวิริยพงศ์เกษตรจังหวัดจันทบุรีได้กล่าว ถึงโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อให้บริการวิชาการ และถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรแก่เกษตรกรในพื้นที่อย่างครบวงจรและเชิงรุก โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมมือกับภาคส่วนอื่นๆ เช่น กระทรวงมหาดไทย ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาธารณสุข และภาคเอกชน นำเครื่องมือและอุปกรณ์ทางวิชาการมาให้บริการถึงชุมชน ภายในงานมีกิจกรรมคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ นิทรรศการ การสาธิตเทคโนโลยี ฝึกอาชีพ จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน รวมถึงการตรวจวิเคราะห์ดิน น้ำ พืช และสุขภาพสัตว์ พร้อมให้คำปรึกษาและรับฟังปัญหาเกษตรกร นายประสิทธิ์ อินทโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ไตรมาส 3 ประจำปี 2568 ณ วัดลาดบัวขาว อำเภอบางคล้า โดยมีนายดนัยปัญจพิทยากูล เกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมงานโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อแสดงความจงรักภักดี และถวายความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมกับแก้ไขปัญหาทางการเกษตรอย่างครบวงจร ผ่านความร่วมมือหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยจังหวัดฉะเชิงเทรารวบรวมข้อมูลปัญหาการเกษตร เพื่อให้บริการตรงและมีประสิทธิภาพ รูปแบบการให้บริการนั้นเป็นแบบ One Stop Service รวมคลินิกเกษตรหลายสาขาอาทิ คลินิกพืช ดิน ข้าว ปศุสัตว์ ประมง ชลประทาน สหกรณ์ บัญชีกฎหมาย และส่งเสริมการเกษตร พร้อมกับนิทรรศการ และสาธิตส่งเสริมอาชีพ รวมทั้งแสดงเครื่องมืออุปกรณ์ทางการเกษตร และที่จังหวัดสระแก้วค่ะ จัดกิจกรรมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ณ โรงเรียนบ้านโคคลาน ตำบลโคคลาน อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานราชการ ออกหน่วยโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการพร้อมให้คำตอบในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ พร้อมทั้งมีการให้บริการประชาชนในพื้นที่ และมอบจักรยานให้กับนักเรียน โดยชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระแก้ว พร้อมทั้งยังแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภค มอบเงินให้แก่ผู้ด้อยโอกาสและอื่นๆอีกมากมาย เพื่อให้ประชาชนนั้นได้เข้าใจ และสามารถติดต่อกับหน่วยงานของทางราชการได้อย่างใกล้ชิดถูกต้อง และยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างส่วนราชการกับประชาชน อันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่างๆ พร้อมทั้งหน่วยแพทย์พอสว ได้ลงพื้นที่เพื่อให้บริการในด้านการรักษาโรคทั่วไป ทันตกรรมและอื่นๆด้วย